สวัสดีค่ะ อยู่กับไอติมและรายการเชียงรายยูไนเต็ดทีวีปี 3 ค่ะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณน้ำฝนด้วยที่มาเป็นพิธีกรรับเชิญ แต่วันนี้ค่ะเรามีอีกหนึ่งสาวสวยนั่นก็คือ
มะเหมี่ยวค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมะเหมี่ยวก็จะมาเป็นผู้ช่วยไอติมค่ะ เพราะว่าไอติมไม่สบายค่ะ ก็เลยต้อง
ใช่แล้ว
มาช่วยค่ะ
ไม่สบายตัวร้อนใหญ่เลยนะคะ แต่แน่นอนว่าหลังจากเสร็จสงกรานต์ไปแล้วมะเหมี่ยวคะ
คะ
ก็จะเป็นหน้าฝน หน้าฝนแบบนี้มะเหมี่ยวมีวิธีสังเกตบ้างไหมเอ่ยว่า จะต้องสังเกตยังไง ถึงจะรู้ว่าเอ๊ะฝนจะตกแล้ว
ไม่เคยรู้เลยค่ะ ไอติมมีวิธีอะไรบอกหน่อยได้ไหมคะ
อย่างแรกเลยค่ะ สายไฟนกที่บินเกาะอยู่บนสายไฟนะคะ เป็นหนึ่งอย่างที่จะบอกให้เรารู้ว่าฝนกำลังจะตก
งั้นก็ง่ายๆ ดูแค่นกที่เกาะสายไฟถ้ามีอยู่ฝนตกชัวร์
ใช่แล้วนะคะ และข้อที่สองบ้านมีหมูหรือเปล่า
มีข้อที่สองแล้ว หมูไม่มีค่ะ มีแต่ในเฮเดได้ไหมเอ่ย
ในเฮเดไม่ได้ใครที่บ้านมีหมูนะคะ
ไม่ได้
อย่าลืมเลย ถ้าหมูต้องการหอบฟาง
หอบฟางกองฟางหรือเปล่าคะไอติม
กองฟางต้องการกองฟางนั่นเองนะคะ แสดงว่ากำลังจะมีพายุเข้า
พายุเข้าแน่นอนถ้าหมูต้องการกองฟาง
ค่ะและข้อที่3นี่เลยดูเลยยัวเยียเต็มไปหมด
อะไรคะ
แมลงสาบ ถ้าแมลงสาบนะ รีบวิ่งผิดปกติ ขึ้นบ้านขึ้นหลังคาแสดงว่าฝนกำลังจะตกหนัก
ปกติก็น่ากลัวนะคะ ถ้ามันเยอะๆนี่แสดงว่าตกแน่นอน
ใช่แล้วมะเหมี่ยวต้องจำได้ด้วยนะคะว่า3ข้อนี้แหละเป็น 3ข้อหลักๆที่ฝนกำลังจะตกนั่นเอง
สามข้อนี้เป็นหลักสำคัญ ค่ะจำไว้เลยว่าสามข้อนี้ฝนตกแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เนี่ยอะไรที่ติมบอกไปอะมะเหมี่ยวจำได้หรือเปล่าเนี่ย
มี3ข้อค่ะ ข้อที่1ถ้าเกิดว่านกเกาะสายไฟเยอะๆ และข้อที่2ถ้าเกิดว่าหมูหอบกองฟาง และข้อที่3แมลงสาบวิ่งไวๆ แสดงว่าฝนกำลังจะตกแน่นอนค่ะ
ใช่แล้ว นี่ก็เป็นอีก3ข้อสังเกตที่ฝนกำลังจะตกนั่นเองค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ช่วงต่อไปเราก็ยังมีอีก แต่ช่วงต่อไปจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับดาวบนท้องฟ้า อยากจะรู้ไหม้ว่าอะไร
โอ อยากรู้มากเลยค่ะ
ต้องคอยติดตามค่ะ
กราบ สวัสดีครับพ่อแม่ปู่ย่านาอาที่เคารพรักผมเปียบเรียนไปตอบให้จอรุตุ้มเมงวันวันจอยี่เป็นคนเต้าเพลงป้าใบถือยายบัวหูตามัวมาใกล้เคียงเรื่อยๆมาเลียงเลียงหูตาเลียงมาสองคน
เฮ้ยพี่คนละเพลงคนละเพลงคนละเพลง
พี่เป็นฮิปฮอปแนวใหม่
ฮิปฮอปแนวไงอะ
ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งผีฝากถุงข้าวฐานให้ฉันนะ
ร้องเพลงฮิปฮอปไม่ร้องงี้พี่
ยังไงอะ
ฮิปฮอปฮิปฮอป
นวลน้องนั้นมาเมื่อไหร่ทำไมไม่ทักไม่ทายทำไม่ได้ฉันเป็นฮิปฮอป แกนี่ก็ฮิปฮอปเรื่อยเปื่อยฮิปฮอปก็ร้องงี้เว้ย
โอ้โห ร้องไง
ฮิปฮอปมัจจุราใครถึงท่าดับชีวีสุวรรณกดดูบัญชีใครท
มัด ข้าดับทีวี ฮิปฮอปจะเพื่อนยาก
ำไมจากข้าเร็วเกินไป
ทำไม ไป
ฮิปฮอปจะอยู่ที่ไหนใครรู้บ้างไหมว่าหนูคิดคำนึงทุยอยากจะบอกเรื่องว่าประวัติศาสตร์
อืมฮึ
ที่ใครแล้วก็คาดไม่ถึง
อืม
เพราะเราถึงกับตะลึง
ตะลึง
ที่บุรีรัมย์มาเสมอที่บ้านเรา
แต่ที่แน่ๆเขาไม่เคยชนะ ที่แน่ๆเขาไม่เคยชนะแต่เรานั้นชนะและก็เสมอในบ้าน เป็นทุกงานเป็นทุกงานในบ้านประวัติศาสตร์เราไม่เคยซ้ำรอยแต่พวกเราแล้วก็คงนั่งคอยแต่พี่โจแล้วเป็นรูมาจอย เป็นโรคอะไรพี่ หวัดขึ้นแล้วเนี่ย
เฮ้ยไปไว้ไป
เฮ้ยไป
เฮ้ยโอ้โห
นัดหน้าจะไปเยือนเมืองทองถึงเมืองทองสเตเดียมแล้วเราก็ไม่ควรเจียมเจียมแต่เราควรจะลุยสุดแรงพี่โจแล้วจะว่ายังไง ไปดูแล้วก็แข่งกันไหม
พี่อยากเต้น
ขอเต้นให้แบบนี้เยอะๆขอเชียร์ให้แบบนี้เยอะๆแรงเยอะ แรงเยอะ
แรงเยอะแปลว่าแรงดี
อืมฮึ
นัดนี้เราอาจจะมีชัย
อืมฮึ
ไม่ใช่งานเล็กและไม่ใช่งานใหญ่ขอให้เราเนี่ยไปกันเต็มๆสามแต้มไม่ใช่เรื่องยาก
อืมฮึ อืมฮึ
อยากจะฝากบอกพี่น้องไว้
Yeah, right
อย่าพึ่งถอดอกถอดใจ
ใจ
ช่วยเชียร์กันไปเชียงรายยูไนเต็ดครับผม
27 เมษายนนี้ครับที่ SCG เมืองทองสเตเดียมครับ
แต่ตอนนี้ไอ้หน้าหนวดมาไอ้หน้าหนวดมาอีกแล้ว
มันมาทำไมล่ะครับ
ทายผิดอยู่นั่นแหละ
ขอให้ทายถูกบ้างได้ไหม
ทายมาแล้วก็ทายไป
อืม
ดูไปดูไปงั้นนะ ต้อนรับการปัดดวงดีกว่าครับผม โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ Motherfucking gentleman ตืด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  Motherfucking gentleman ตืดตืดพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
What the fuck gentleman What the fuck gentleman
เธอกำลังเข้าสู่บน
แม่ไม่อยากจะเรียกอาจารย์เลยนะครับคุณผู้ชมครับผมเพราะ
สวัสดีครับ หมอการคนเก่าคราวงามคนนี้กลับมานั่งอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างๆใจพี่ อยู่ข้างๆใจน้อง อยู่กับเพื่อนพี่น้องพ้องพวก
แตงแตงแตงแต
โอ้ คุณผู้ชมครับ
งแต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 ง
วันนี้ไปกินชายามิตรชัยมาหรือไงฮะ
เขาเห็นตัวเองแรปเขาก็อยากแรปบ้างอะไรบ้าง
โอ้โห
หมอพูดซะเป็นลิเก้เลยทีเดียว
เก นะครับหลังจากที่แมตช์ที่แล้วนะครับก็ไม่อยากจะพูดถึงมันเลยนะครับ
ครับ ทายถูกเลยครับ
โอ้ยไม่รู้จะเอาหน้าไว้ที่ไหนเวลาเดินตลาดอายเขาไหมครับ
โคตร
ไปแถวบ้านดงบ้านดูนี่อายเขาบ้างไหม
โคตรโคตร
แต่ว่าวันนี้เนี่ยเห็นคุณหมอเอาอะไรมาอีกแล้ววันนี้
ตีมือขาดนะเฮ้ย
เอาน้ำมาเสิร์ฟเรื่องน้ำเสิร์ฟ
ไม่ใช่ นี่คือวิชาใหม่ที่ผมไปร่ำเรียนมา
เล่าอีกแล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ตั้งแต่ไอ้ส่องกบมึงก็ทุเรศทุลังไอ้พัดนี่ก็เนี่ยทุเรศทุเรศเอา
ฮะ อ้าว
นี่ครับเป็นวิชาใหม่ที่ผมเพิ่งไปเรียนมาหมอกันปั่นแก้ว เดี๋ยวท่านได้เห็นแน่ครับกับวิชาใหม่ของหมอการปั่นดวง
แมตช์ที่เราจะต้องออกไปเยือนนะครับ SCG เมืองทองเนี่ยเกณฑ์การแข่งขันเนี่ยนะครับหรือว่าดวงชะตาของแต่ละทีมเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ผมก็เลยเลือกตัว top ตัวเด็ดๆนะฮะถือว่าเป็นตัวไฮไลท์นะครับของแต่ละทีมเนี่ยมาให้หมอเช็คดวงหน่อยเริ่มจากฝั่งเราก่อนดีกว่า
ครับผม ผมว่าดวงของ
ยัง
ยัง
คนนี้นะครับเขาเป็นอดีตกัปตันด้วย
อยู่ร้านอาหารไหนอ่ะ
อยู่ดีเมอร์ครับ
นั่นคือเจษฎาจิตสวัสดิ์กองหลังเชียงรายยูไนเต็ดเรียกได้ว่าเป็นประการตัวบิ๊กๆของเราเลยนักฟุตบอลต่างทีมเนี่ยมาไม่เคยผ่านตาเจของเราเลย
โอ้เจสกัดทุกลูกเลย
ปืนยิง เขาเกิดวันที่ 8 พฤษภาคม 2523 ครับปัจจุบันนี้ก็อายุ 32 ปี
เชิญครับหมอกันปั่นแก้ว
ดวงออกมาแล้วครับ ผมส่องเห็นดวงของเขาแล้วครับในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้เลยครับโดยเฉพาะการทำงานเป็นทีมถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมาก
เกณฑ์
แต่ภาพรวมเนี่ยยังเป็นระยะที่จะต้องทำงานหนักต้องทำให้เต็มที่และอีกอย่างหนึ่งเขาอาจจะถูกกดดันจากผู้บังคับบัญชาก็เป็นได้รวมไปถึงโค้ชและแฟนฟุตบอลไม่ควรใช้อารมณ์หุนหันพลันแล่นครับจะทำให้มีปัญหาโต้เถียงกันถึงขั้นทะเลาะวิวาท
ทะเลาะวิวาท
ทะเลาะวิวาท
ก็เป็นได้
นะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ไม่ถึงกับแย่แล้วก็ไม่ถึงกับดีไปดูทีมคู่แข่งของเราบ้างดีกว่าครับผมฝั่งตรงข้ามก็คือ
ใช่แล้ว
SCG เมืองทองนะครับนักฟุตบอลคนนี้เนี่ยนะฮะรู้จักกันทั้งประเทศ
แล้วก็เป็นขวัญใจของเด็กๆนะฮะแล้วก็หลายคนที่ชื่นชอบในกีฬาฟุตบอล
นั่นก็คือพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนนั่นเองครับผมโอ้โห
ขอโทษครับพี่โจครับพี่เกิดมาสอนไหนครับมันต้องพี่มุ้ยกำกับหนังไง
โอ้โหนั่นมันท่านมุ้ย
ท่านหมวยสวัสดีครับ
พี่มุ้ยธีรศิลป์วิโนไทยเนี่ย
ครับผม
มุ้ยธีรศิลป์แมงดา
แดงดาพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับผม
เกิดวันที่ 6 มิถุนายน
อ๋อ 2531
อายุ 24 ปีใกล้เบญจพรรณแล้วครับ
เบญจเพส
เพศ
26 มิถุนา
ลาบวช
ดวงของมุ้ยนะฮะในช่วงนี้เนี่ยถือว่ายังไม่ค่อยดีนักนะครับโดยเฉพาะการทำงานเป็นทีมซึ่งนั่นหมายความว่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องปรับจูนกับเพื่อนร่วมทีมยังถือว่าประสานงานกันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เป็นดวงที่ไม่ค่อยดีนัก
ถ้าจะเปรียบทางบอลแล้วเนี่ยนะฮะถือได้ว่าขี่กันอยู่
ถ้าทางบ้านแหละครับ
ทางบ้านเนี่ยค่อนข้างแย่เพราะว่าไฟไม่ค่อยมาแล้ว ถึงเวลาที่จะให้หมอกันเนี่ยนะครับช่วยกันคอนพับหน่อย
Confirm ครับ
ดูซิว่าเกณฑ์ดวงของเราเนี่ยนะครับกับ SCG เมืองทองเนี่ยนะฮะใครที่จะมีเกณฑ์ชนะมากกว่ากันครับหมอครับ
นี่คือวิชาฟันธงของผีถ้วยแก้วขอความร่วมมือครับขอความร่วมมือครับ
ยังไงฮะ
ร่วมมือไม่จับมือ ถ้าไปด้านของกาโน่จะเป็นทีมเชียงรายยูไนเต็ดชนะแต่ถ้าไปด้านของพี่โจโจ้จะเป็นเมืองทอง SCG ชนะ
ไปไหนเดี๋ยววันนะเฮ้ย โอ้ย โอ้ย
เพียงถ้าเป็นอย่างนี้หมายไฟว่า
หมายความว่าเมืองทองต้องแพ้เราเป็นอย่างแน่แท้ครับผม
เพราะฉะนั้นครับ 27 เมษายนนี้พลพรรคกวางซงนะฮะ Orange Power เนี่ยนะครับก็ต้องช่วยกันส่งแรงใจแรงเชียร์นะครับให้ถึงสนาม SCG Stadium สิ่งที่สำคัญที่สุดครับคุณผู้ชมครับช่วยกดไลค์เยอะด้วย
ดูไลค์เยอะแชร์เยอะครับ
วันนี้ขอบคุณหมอกันครับผมงามไส้นะครับถ้าแมตช์นี้เนี่ยทายผิดอีกนี่รอยันลูกเลยนะครับผม
ไม่มีอะไรแก้ตัวครับ
โอเค
ไปดีกว่าครับ
มาแล้วรอนานเปล่า
นานสิ
โอ้ยเขาขอโทษ ยืนคุยกับเขาสิ
เขายืนแล้วเขาลมเสียนะ
ล้อเล่งล้อเล่งล้อเล่งอันนี้เขามีคำถามมาทายให้ตัวเองอารมณ์ดีด้วยแหละ
อะไร
สัตว์อะไรตายแล้วไม่เน่าไม่เหม็น
ไม่เน่าไม่เหม็น ช้างอ่ะ
ไม่ใช่
งั้นก็ ฉลาม
อุ้ยผิดผิดผิด
เหาฉลาม
ไม่ใช่แล้ว
อะไรอ่ะ
ยอมป่ะ
ก็ได้
ยอมแล้วใช่ไหม มา
เดี๋ยว
เฉลยก็ได้
อะไร
ผึ้ง
ทำไมผึ้งอ่ะ
ก็ผึ้งตายอ่ะมันจะไม่เน่าเหม็นอะไรเล่า
ว่า ตาย แล้วอยากตายไหม
ล้อเล่งยังไม่อยาก
ทีหลังอย่าเล่น
ดูบอลนะดูบอลดูบอลดูบอล
ช่วงกว่าบองเกมจบลงไปเรียบร้อยแล้ว งั้นเบรกนี้เนี่ยเรามาพูดถึงเรื่องดวงดาว
ดวงดาวเหรอไม่ใช่ค่ะคือดวงจันทร์ต่างหาก
ดวงจันทร์เหรอ
ใช่แล้ว
เอายังไงเลยเนี่ย
ค่ะสำหรับเบรกที่แล้วนะคะไอติมก็มี3วิธีพยากรณ์นะคะมาฝากคุณผู้ชมแต่มะเหมียวไม่ยอมน้อยหน้าแน่นอนค่ะเพราะมะเหมียวก็มีวิธีพยากรณ์มาฝากคุณผู้ชมเหมือนกันค่ะ ค่ะ ดูได้จากอะไรรู้ไหมคะ ดูได้จาก
อะไรเอ่ย
ดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
ดวงจันทร์เหรอ
ใช่แล้วค่ะ
ดูยังไงอะบอกหน่อยดี
ง่ายมากๆเลยนะคะ มีแค่ 3 ข้อเท่านั้นเองค่ะ ดวงจันทร์จะมีทั้งหมด
ค่ะ
3 สี สีแรกของเราเลยนะคะ ก็คือสีซีดค่ะ
สีซีดเหรอคะ
ใช่ค่ะ พระจันทร์สีซีดจะบอกเราว่า ฝนกำลังจะตกค่ะ ส่วนสีที่2นะคะ คือพระจันทร์สีแดงค่ะ
ค่ะ
พระจันทร์สีแดงจะบอกได้ว่าจะมีลมค่ะ และสีสุดท้ายของเรานะคะ ก็คือสีขาวค่ะ พระจันทร์สีขาวจะบอกได้ว่าไม่มีทั้งลมและฝนค่ะไอติม
งั้นก็แสดงว่าวันที่พระจันทร์สีขาวเราก็จะไปแดนกันใช่ไหมคะ
ได้เลยค่ะ เราจะไปแดนซ์กัน
เย้ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าคุณป้าเขามารอเราอยู่แล้วสิ
คุณป้า
ใช่แล้วค่ะคุณครูซูซี่
สมรศรีลาว
นั่นเองใช่แล้ว ตอนนี้เขามารอเราอยู่แล้วงั้นไปเจอกับเขาเลยในช่วงภาษาน่ารู้
ผู้กำอินเตอ
เย้
ร์
คนงามงามต้องงามอยู่บนยอดดอย ดอกเอื้องสารป้อยบักเกยเบ่งบานบหลานพื้นดิน สวัสดีค่ะ พบกับซูซี่หรือสมรศรีเช่นเคยนะคะ กับภาษาน่ารู้ by ฮู้กำอินเตอร์ และในวันนี้นะคะ มีภาษาน่ารู้มาฝากกันเช่นเคยค่ะ และคำศัพท์ที่ซูซี่นำมาฝากในวันนี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับคนที่ชื่นชอบความเร็วค่ะ นั่นก็คือคำว่า run อีกครั้งหนึ่งนะคะ run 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 ภาษากลาง วิ่ง หรือภาษาเมืองเล่นนั่นเองเจ้าล่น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 ไป ไป ล่นก็คืออาการที่เฮาย่างไวกว่าปกติ คิดเป็นระยะทาง 100 เมตรต่อ 3.82956789 วินาทีนั่นเองเจ้า เฮามายกตัวอย่างประโยคกันเลยนะเจ้าคำเมืองมันล่นไวกว่าตัวแหม และภาษาไทย
ฉันวิ่งเร็วกว่าคุณ
และภาษาอังกฤษ I run faster than you อีกครั้งนะคะ I run faster than you ซูซี่เตือนไว้ก่อนนะคะสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่วิ่งเร็วเกิน 140 กิโลเมตรต่อชั่วโมงระวังตำรวจจับเอานะคะวันนี้ซูซี่ไปก่อนละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
พี่สาว พี่สาวเป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยรำคาญนะมะเหมี่ยวหมดเวลาแล้วอ่ะ
อ้าว นี่หมดเวลาแล้วเหรอคะ แป๊บเดียวเองอ่ะ
ใช่แล้วแต่ยังไงก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราลีโอ
ธอสธนาคารอาคารสงเคราะห์ค่ะ
และปตทเย้ วันนี้เป็นลีดแดนเลย ยังไงนะคะก็อยากจะฝากว่าจบแล้ว นอนหลับฝันดี อะไรที่เราได้พูดไปเมื่อกี้ก็นำไปใช้ด้วย
นำไปใช้ด้วยนะคะ
อย่าลืมนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย
Motherfucker gentleman.